สวัสดีครับนักเรียนในอีก2สัปดาห์ที่เหลือก่อนที่จะเปิดภาคเรียนเนี่ย ครูโตก็จะให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาลองใช้เว็บของ Be Internet Awesome จะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ การใช้อินเทอร์เน็ตที่ถูกต้องนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เกมของมันก็คือกดตามลิงก์ที่ครูโตให้ไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าไปลุยกันเลย ทีนี้ในเว็บนี้จะมีทั้งหมด 5 เกม เกมแรกที่ครูโตอยากให้ทุกคนเล่นเนี่ย จะเป็นเกม หอคอยแห่งความเมตตาอาณาจักรแห่งความเมตตาอันนี้นะครับ สีเขียวนะ จะเป็นเกมที่ง่ายที่สุดในบรรดา 4 เกมเนี้ย ในแต่ละเกมเนี่ยจะได้เกียรติบัตรด้วยเมื่อเราเล่นจบ แต่ละเกมเนี่ยก็จะมีลักษณะการเล่นที่แตกต่างกันไปนะครับ เกมแรกนะครับจะให้นักเรียนเข้ามาเล่นคำว่าอาณาจักรแห่งความเมตตา ก็กดที่คำว่าเล่นเลยนะครับ เกมนี้นักเรียนต้องใช้โทรศัพท์มือถือแนวนอนนะครับ ปลดล็อกหน้าจอแล้วก็เอียงมาเป็นแนวนอนนะครับ ถึงจะสามารถเล่นได้
บรรยากาศทุกรูปแบบนั้นติดต่อกันได้ไม่ว่าจะร้ายหรือดี
ในเกมมันก็จะมีคำบรรยายให้ว่า นักเรียนต้องทำอะไรยังไงนะครับ
ในมุมเมืองที่สว่างจ้าที่สุด เหล่าตัวสร้างปัญหากำลังแพร่กระจายพลังด้านลบไปในทุกหนทุกแห่ง ขัดขวางเหล่าตัวสร้างปัญหาเพื่อหยุดยั้งความพยายามครอบครองเมือง
ก็ถ้าเราไม่ดูเราก็จะกดข้ามแต่ว่าครูแนะนำว่าให้เราดูนะครับ
และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆ เพื่อคืนความสงบสุขให้แก่ดินแดนแห่งนี้
แต่ครูขอข้ามเนาะจะได้เร็วหน่อย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เกมนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ วิ่งเก็บหัวใจ
ส่งความอ่อนโยนให้นักท่องโลกอินเทอร์เน็ตผู้ต้องการความรัก
แล้วก็ให้ส่งความอ่อนโยนก็คือส่งหัวใจส่งกำลังใจเนี่ย ให้คนที่กำลังเศร้าอยู่ พอส่งให้เขาปุ๊บ เราก็จะสามารถไปที่ด่านต่อไปได้ ก็กดเดินซ้ายขวาเนี่ยนะครับ หัวใจสามารถเก็บเพิ่มได้นะครับ กดกระโดดขึ้น กระโดดขึ้น เล่นเหมือนเกมมาริโออะครับ กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ที่มันยังไม่ขึ้นเพราะว่าเราจะต้องไปหาคนที่เราต้องให้หัวใจก่อน เล่นเหมือนเกมมาริโอเลยนะครับ นี่ตกลงมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แสดงว่ายังมีคนที่เรายังไม่ได้ให้หัวใจเขาอยู่ นี่ไงอยู่ข้างล่าง อ้าว นี่ เดี๋ยวก่อน ครูโตหาก่อน ต้องมีคนหนึ่งที่ครูโตยังไม่ได้ให้หัวใจเขาแน่เลย อยู่ข้างบนเนี่ย ฮึบ ให้หัวใจแล้ว จะสังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์ข้างๆว่า 5 เต็ม 5 แสดงว่าเราให้ครบ 5 คนแล้วนะครับ เราถึงจะผ่านด่านนี้ไปถึงด่านต่อไปได้ เห็นไหมว่าการเล่นจะเหมือนลักษณะเหมือนเกมมาริโอเลย ถ้ากดค้างกดกระโดดค้างเอาไว้จะกระโดดสูงขึ้นนะครับ
กระโดดไปบนปุ่มเพื่อขัดขวางตัวสร้างปัญหา
จะมีตัวสีเหลืองเนี่ยที่จะเป็นคนที่คอยแกล้งคนอื่น
และปกป้องนักท่องโลกอินเทอร์เน็ตคนอื่นๆจากเรื่องไม่ดี
ก็คือตัวสีเขียวสีแดงเนี่ยเป็นคนที่เราต้องคอยให้กำลังใจ แต่ตัวสีเหลืองเนี่ยเป็นคนที่คอยแกล้งคนอื่น เราต้องหลอกล่อให้เขาเข้ามาแล้วเรากระโดดปุ่มสีแดงขังเขาเอาไว้ คือการบล็อกไม่ให้เขาไปยุ่งกับคนอื่นอีก เสร็จแล้วเราก็ไปให้กำลังใจคนเมื่อกี้ที่ถูกแกล้งเนาะ ให้ไปเยอะเลย เห็นไหมพอเราให้กำลังใจครบ7คนปุ๊บ ประตูหินเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้น เราก็สามารถไปต่อได้ ก็ไปด่านต่อไปเนาะ เล่นจนกว่าจะครบ มีระดับจิตใจดีงามที่ครบ100ด้านบนนะครับ นี่ถ้าเราให้กำลังใจเขาไปแล้วเนี่ย เขาก็สามารถโดนรังแกซ้ำได้เห็นไหม เขาก็จะเป็นอย่างนั้น เราต้องหลอกล่อไอ้ตัวนี้ไปขังไว้ก่อน เหยียบปุ่มสีแดง ขังมันไว้ เนี่ย ฝึกการกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ
คว้าโทรโข่งมาใช้รายงานพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของเหล่าตัวสร้างปัญหา
เราต้องรู้ว่าการให้กำลังใจคนอื่นเนี่ย ในทิศทางของโลกโซเชียลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ทีนี้มีโทรโข่ง เราสามารถกดรายงานได้ คนที่นิสัยไม่ดี เห็นไหม คนนิสัยไม่ดีก็จะถูกเอาตัวไปเลย ทีนี้ครูโตให้กำลังใจไม่ได้ เพราะว่าหัวใจครูโตหมด ต้องไปเก็บเพิ่มก่อน เก็บเพิ่มมาละ เมื่อกี้กดให้รัวไปหน่อย ก็เลยหมดเลย ให้ได้แล้วทีนี้ เก็บลำโพงไป รายงานมัน ฮึบ เก็บหัวใจก่อน แล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนนะครับ อ้าว หล่นมาไม่เป็นไร ไม่ตายเห็นไหม กระโดดขึ้นมาใหม่ เกมนี้สามารถใช้ในโทรศัพท์มือถือได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมเท่านั้นนะ เอาของมาผิด เดี๋ยวมันไปรายงานเพื่อน ใช้ทิ้งไปก่อน อ้าว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ฮึบ นี่ก่อน ครบ7แล้วนะ ฮึบ กระโดดขึ้น เนี่ยนักเรียนจะได้ฝึกกระโดดด้วย คนที่เล่นเกม เคยเล่นเกมมาริโอเนี่ยจะได้เปรียบ จะโดดเก่งเลย <coughs> เก็บลำโพงก่อนมารายงานกัน จะได้เอาไป ฮึบ รายงานออกไปก่อน แล้วเราค่อยให้กำลังใจ จริงๆอันนี้ก็ขังเขาได้นะ เพราะมีปุ่มสีแดงให้ขัง แต่ครูโตรายงานไปเลย อันนี้เป็นบทเรียนนะครับ สำเร็จรูปที่ถูกดัดแปลงมาเป็นเกมนะครับ เพื่อให้นักเรียนเนี่ย ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยนะครับ นักเรียนก็จะได้รับทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งความรู้เลยนะครับ ก็คือ แม่น้ำแห่งความเมตตาคือการรู้จักให้กำลังใจคนอื่นนะครับ แล้วก็ รู้วิธีที่จะรับมือกับพวกที่ชอบกลั่นแกล้งคนอื่นในโลกโซเชียลนะครับ แล้วก็กดปุ่ม report รายงานเพื่อให้เขาถูกรายงานแล้วถูกบล็อกไปนะครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนของการ ตอบแบบทดสอบนะครับ เพื่อที่เราจะรับเกียรติบัตรเนาะ เกียรติบัตรตัวนี้นักเรียนต้องแคปมาส่งครูโตนะครับ เพื่อยืนยันว่านักเรียนเนี่ยเล่นผ่านแล้ว
สร้างผลกระทบจากจุดเล็กๆ ฉันทำให้โลกอินเทอร์เน็ตเป็นสถานที่ที่ดีขึ้นได้ด้วยการแชร์แต่สิ่งดีๆ
ตรงนี้เนาะจะมีคำถามอยู่อีกประมาณ3ข้อ นักเรียนก็เลือกข้อที่นักเรียนตอบเลยนะครับ เสร็จแล้วตอนท้ายเนี่ย จะมีเกียรติบัตรขึ้นมาที่หน้าจอนักเรียนนะครับ นี่เป็นคำถามข้อที่ 2นะครับ
ฉันไม่จำเป็นต้องคุยกับคนที่นิสัยไม่น่ารัก หรือทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจ ถ้ามีคนมากลั่นแกล้งฉันหรือผู้อื่น ฉันอาจใช้การตั้งค่าเพื่อ
คำถามข้อที่3นะครับ
ฉันต่อสู้กับพวกที่ชอบสร้างปัญหาได้โดย เมื่อฉันใช้เสียงของฉันเพื่อทำสิ่งดีๆ ก็ถือว่าฉันเป็นนักท่องอินเทอร์เน็ตผู้กล้าหาญ
ทีนี้จะเป็นด่านสุดท้ายก่อนรับเกียรติบัตรเนาะ เราต้องให้กำลังใจทุกคนเนี่ยที่อยู่รอบๆก่อน เพื่ออะไร เขาบอกว่าคนที่ไม่ดีเนี่ยสามารถกลับใจได้เหมือนกัน ไม่ได้รับความรักเนี่ย เราก็ให้กำลังใจคนรอบๆก่อน ให้เขาช่วยเรา นี่เขาจะได้ช่วยเรา จัดการคนไม่ดี เนาะ พอเราให้กำลังใจ เอาเดี๋ยว ตอนนี้ 5/6 มีใครสักคนหนึ่งที่ยังไม่ได้รับกำลังใจเนาะ คนไหน คนนี้ไง เอาไป ทีนี้ว่าเราให้กำลังใจครบ6คนปุ๊บ เขาจะมาเปลี่ยนคนที่ไม่ดีเนี่ย ให้กลายเป็นคนดีได้ เห็นไหม ตัวเล็กลงแล้ว เห็นไหมขึ้นแท่นเรียบร้อย ทีนี้ตรงนี้นะครับ นักเรียนต้องกดดีๆนะ ถ้ากดไม่ดีนักเรียนจะข้ามขั้นตอนเกียรติบัตรไปเลย นี่พอถึงหน้านี้ปุ๊บนักเรียนคำว่ารับเกียรติรับประกาศนียบัตรด้านล่างนะครับ อย่าเพิ่งกดคำว่าสำรวจดินแดนถัดไปนะ ตรงนี้นักเรียนต้องพิมพ์ชื่อนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าเกียรติบัตรเนี่ยเป็นตัวภาษาอังกฤษหมดเลย ครูโตก็พิมพ์ชื่อครูโตเข้าไปเนาะ รังษี เฮงกิจเจริญตรงนี้ แล้วก็กดว่าฉันพร้อมแล้ว ทีนี้นักเรียนจะได้เกียรติบัตรตรงนี้แหละ ที่นักเรียนต้องแคปบันทึกหน้าจอแล้วส่งมาให้ครูโตในไลน์กลุ่มเนาะว่านักเรียนผ่านด่านนี้แล้วเรียบร้อย โอเคนะครับ